ความคืบหน้าของ งานต่อเติมวันที่สองค่ะ ห้องน้ำกับห้องนอน ขึ้นเสาแล้วค่ะ ขึ้นเสาห้องน้ำแล้ว แล้วก็จะเท เขาเรียกอะไรนะคะ เทคานใช่ไหม นี่ช่างก็เตรียมไว้แล้ว เหล็กเส้น เหล็กเส้นขนาด มาตรฐานอยู่นะ ใหญ่อยู่ นี่ค่ะ เราจะเอาห้องน้ำเป็นสามคูณสามเมตรค่ะ ตรงนี้มันไม่พอใช่ไหม แต่เรามันจะเลยมาถึงตรงโน้นค่ะ เพราะจะเชื่อมต่อกับห้องนอน นี่ จากเสานี้ ตรงนี้เลยค่ะที่ทำกั้น ถึงตรงโน้นก็เป็นสามคูณสามค่ะ เป็น ห้อง เป็นห้องอาบน้ำกั้นค่ะ กั้นเปียกกั้นแห้ง แล้วก็อาจจะจะมีเครื่องซักผ้าเล็กๆ ไว้ซักผ้าวางตรงนี้ด้วย ใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง ฝักบัวค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้กั้นกลาง แล้วก็จะเป็นชักโครกตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ทำเฉพาะข้างบน กำลัง จะทำหลังคา หลังคาอีกชั้นค่ะ หลังคาแล้วก็ฝ้า เพราะว่าหลังคาข้างบนนี่ เป็นหลังคาเก่าค่ะ เราก็กลัวมันรั่ว แต่ก็ช่างก็จะขึ้นไปซ่อมนะคะ ไปอุดรู แต่เราทำอีกชั้นหนึ่งค่ะ เหมือนกับว่าทำหลังคาซ้อนหลังคานะคะ คือทำบ้านอีกหลังหนึ่งใต้หลังคาตัวนี้ เผื่อว่าข้างบนมีปัญหาเนี่ย เราก็ขึ้นซ่อมได้ มันก็จะเป็นคนละส่วนกัน ป้องกันไว้ค่ะในอนาคต เพราะว่าตรงนี้มันเป็น เมื่อก่อนเป็นคอกวัวเก่าค่ะ เป็นเขาทำทำง่ายๆ ทำแต่เสียดายโครงก็เลยแบบ เนาะ ตรงนี้เราก็ดีดขึ้น คงจะจำได้มั้ง หรือจำไม่ได้เพื่อนเพื่อนคน ไม่เป็นไร พูดใหม่ได้ เมื่อก่อนนี่ คือไม้นี่เขาจะลงข้างล่างเลยใช่ไหม ตอนนี้เราก็ดีด ดีดขึ้น แล้วก็ใช้เป็นเสาปูน เสาปูน ช่วยเพราะว่าการปลวกกันอะไรเงี้ยให้มันถาวรขึ้น คือ ทำไว้ค่ะ เราไม่ได้อยู่ทุกวันใช่ไหม เราก็จะกลับ ไปทำงาน ไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศ ตอนนี้ก็ก็ทำไว้ให้แม่ แม่แล้วก็อาจจะเป็นน้องแม่เป็นน้าเงี้ย มาอยู่ บั้นปลายชีวิต บางทีก็มาอยู่ สงบสงบอยู่ด้วยกันนะคะ มานอนเงี้ย อาจจะไปกินข้าว อาบน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ข้างที่บ้านของแก แล้วตอนเย็นก็มานอน นอนเล่น หรือตอนกลางวันก็แล้วแต่ แล้วแต่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นจะเป็นห้องครัว เคยพูดไปแล้ว แต่ห้องครัวตรงนี้เรา เราจะทำแค่ผนังปิดผนังตรงนี้ค่ะ พูดกับช่างแล้วปิดผนัง หนึ่ง สอง ปิดผนังตรงนี้ ผนังห้องครัวจะทำเป็นเบิ้ลนะคะ เบิ้ลเบิ้ลบล็อก เราจะเป็น อิฐมวลเบาค่ะ จะเป็นสองก้อนสองก้อนแบบให้มันเบิ้ลแต่ห้องนอนก็เป็นอิฐมวลเบาเหมือนกันค่ะ ห้องนอนผนังแต่เป็นแค่ก้อนเดียว ผนังก้อนเดียวสองก้อนเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า เราจะอาจจะมีการแขวน แขวนการเจาะอะไรเงี้ย แต่มวลเบาก็ได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องการเจาะ แต่ก็เขาบอกว่ามีพุกมีอะไร เราก็ไม่ใช้อะไรหนักหนักมากหรอกค่ะ แต่เป็นห้องห้องน้ำนี่เราใช้อิฐบล็อกธรรมดาค่ะ เพราะว่าช่างเขาทำทำใหม่เลยทำฐานใหม่ มันน่าจะแข็งแรงอยู่รับน้ำหนักของอิฐบล็อก บล็อกบ้านเราบล็อกธรรมดาเนี่ยได้ เพราะคิดว่ามันต้องชื้นอยู่แล้วมันใกล้ป่าใช่ไหมห้องน้ำก็ต้องมีความชื้นความอะไร นี่แหละค่ะความคืบหน้าของวันที่สองค่ะ